กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยเอลิน่าเอสไฟเบอร์คุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์ดูแลเมื่อคืนก่อนแม่ลีน่าโทรมา
ครับ
คือน้องเจ้าของเนี่ยน้องน้องเมลเนี่ยส่งผลิตภัณฑ์เอลีน่าไปไปให้แม่ลีน่าทานแม่บอกว่ารสชาติอร่อยมาก
อ่า
แล้วกินแล้วเนี่ยขับถ่ายดีมากพุงแม่ยุบไปเยอะเลย
อืม เออ
อยากจะขอน้องเมลอีกสักกล่องหนึ่ง
อืม
<laughs> แม่รบกวนซื้อนะคะ
ครับ
อ่ะเอลีน่าเอสไฟเบอร์ทำไมมันถึงได้ดีขนาดนี้คุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากพืชผักผลไม้นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไง ครับ
กว่า สามสิบ ชนิดนะฮะที่เขาคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ทานกันมันช่วยไปลดการดูดซึมนะฮะไขมันและก็น้ำตาลไม่ให้เข้าดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นก็คือต้นเหตุของความอ้วนนั่นเองนะฮะและก็มีพรีไบโอติกซึ่งพรีไบโอติกเนี่ยมันดังใน
ครับ
YouTube มากเลยนะฮะ
อือฮะ
มันจะช่วยปรับสมดุลให้กับลำไส้ขับถ่ายเป็นเวลาเพื่อนพี่บางคนเนี่ยพอบอกอายุสี่สิบแล้วทำไมถ่ายไม่เป็นเวลาเลย
อืม ครับ
กินไปขนาดเป็นเครื่องบดอาหารแล้วแต่ไม่เคยถ่ายแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือน้ำหนักนะฮะ
อืม
น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเราก็เลยบอกว่าแนะนำให้กินเอลิน่าเอสไฟเบอร์เธอบอกว่าเธอกินตอนประมาณ อ่าหกโมงเย็น
ครับ
ตื่นขึ้นมาเจ็ดแปดเก้าโมงเธอเข้าห้องน้ำปกติเลย
เดี๋ยวจะถ่ายเลย
ถ่ายหมดเลยคุณผู้ชมนะดีท็อกล้างพิษหมดเลยนะฮะ
ครับ
และทำให้ตัวเบาลงนะฮะแล้วหลังจากนั้นน้ำหนักเธอก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งซองก็เห็นผลแล้ววิธีการทานก็ง่ายๆรสชาติอร่อยนะไม่ใช่รสชาติที่แบบว่าฝืดฝาดนะไม่มีนะฮะ
เออ ครับ
เอลีน่าเอสไฟเบอร์นี่มันสกัดรสชาติเหมือนน้ำองุ่นแต่เป็นน้ำองุ่นหวานนะ
ครับ
แต่ความหวานของเขาเป็นความหวานจากอันนี้ไม่ใช่น้ำตาลนะครับเป็นความหวานจากธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ให้ความอ้วนอะไรกับคุณผู้ชมได้เลยนะฮะคุณทานเข้าไปวันละหนึ่งแก้ว
อืม
คุณจะทานก่อนนอนก็ได้หรือคุณจะทานตอนก่อนอาหารเช้าก็ได้ทานดักไว้เลยนะฮะ
อืม
และก็จะทำให้คุณเนี่ยนะฮะรูปร่างดีแล้วเร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เอลิน่าเอสไฟเบอร์มาในราคาไม่ถึงสี่ร้อยบาทค่ะ
พร้อมโปรโมชั่นวันนี้นะครับหนึ่งกล่องเนี่ยปกติราคาเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เจ้าของบอกว่าลดเลยหนึ่งกล่องเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตกับซื้อเอเลน่าเอสไฟเบอร์จำนวนสี่กล่องราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทและแถมแก้วนะครับปรับอุณหภูมิฟรีไปอีกหนึ่งแก้วด้วยนะครับสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้าขึ้นด้านล่างแล้วนะครับหรือที่ ไลน์ แอด เอรีนาเพจ Facebook ที่ เอลีน่าเอสไฟเบอร์ เพจบริษัทนั่นเองนะครับ
อร่อยมากมีอย.นะถูกต้องตามกฎหมายนะฮะคุณเมลนะผู้บริหารเอลีน่าชอยนะฮะเป็นเจ้าของ
อืม ครับ
อ่ะต่อค่ะบันเทิง
อ่ะมานะครับไปดูคุณน็อตแม็กซิมดีกว่าครับ
คุณแม่
อ่าเดือดขั้นสุดเลยนะแฉนางงามระดับประเทศเลยแอบนำชื่อของพี่น็อตเนี่ยนะครับไปกู้เงิน
เดี๋ยวกูถามเลยใคร
นะฮะ เออถามเลยดีกว่าเดี๋ยวอ่านเนื้อข่าวแล้วคุณผู้ชมเห็นหน้าคุณแม่น็อตแบบนี้แล้วนะครับโพสต์เดือดกลางโซเชียลเลยแฉพฤติกรรมสุดแสบของนางงามระดับประเทศที่แอบอ้างนำชื่อของผู้อื่นไปใช้กู้เงินนอกระบบครับจนทำให้เจ้าตัวนั้นเสียหายอย่างคุณน็อตแม็กซิมเองปรี๊แตกเลยครับถูกนำชื่อไปโดยที่ไม่รู้ตัว ล่าสุดแม่น็อตของเรานั่นเองนะครับโพสต์ Facebook เดือดเลยครับนี่ร่ายยาวแบบนี้ว่าแฉวีรกรรมนางงามคนดังกล่าวแต่ไม่ได้มีการเผยอักษรย่อแต่อย่างใดนะครับหรือว่าชื่อนางงามออกมาแต่อย่างใดเลยหลังเจอเบอร์โทรของสถาบันการเงินหกแห่งโทรเข้ามาโทรเข้ามาโทรมาทำอะไรโทรมาทวงเงินกับคุณแม่น็อตสิครับ
ค่ะ
เรียกว่างานเข้าสุดๆกันไปเลยเพราะเรื่องเงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วเราก็รู้ๆกันอยู่
ใช่ค่ะ
อย่างพี่น็อตเองก็ได้เขียนข้อความลงโซเชียลแบบนี้ว่าคุณแม่นางงามระดับประเทศรบกวนช่วยเอาชื่อและก็เบอร์น็อตเนี่ยออกจากสถาบันการเงินนอกระบบด้วยนะครับจากการอ้างอิง
ทำไมพูดครับล่ะ
ชื่อและเบอร์โทรตอนนี้สถาบันต่างๆโทรมาทวงหกสถาบันแล้วเอาง่ายๆคุณแม่น็อตโดนเจ้าหนี้โทรมาหกเจ้าหนี้แล้วอะนะฮะนอกจากนี้ครับพี่น็อตเองยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าที่รู้ว่าเป็นคุณแม่นางงามในระดับประเทศนั้นน็อตให้เขาเนี่ยส่งชื่อและก็รูปบัตรประชาชนมาตกใจมากเลยโทรไปหาก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลยงงมากอย่างไรก็ตามติดต่อ
เออ
กลับมาที่คุณแม่น็อตด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นข่าวมาเนี่ยพังนะครับสงสารลูกสาว แฮชแท็ก น็อต แม็กซิม ครับนี่นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวว่าน็อต
หาไลน์ไม่เจอใช่ไหม
หาไลน์แม่ไม่เจอแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
เออว่าแม่น็อต
เออก็พิมพ์ชื่อไปสิเดี๋ยวก็ขึ้น
กูจำไม่ได้กูพิมพ์ชื่อไหนบ้าง
อืมนะฮะคุยกันไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ชาติที่แล้ว
โอ้โหแล้วจะเจอไหมเนี่ย
อืม
นะครับอันนี้ก็รักคุณแม่
แม่น็อต
เออ
แม่น็อตแม็กซิม
ก็เป็นอยู่ในวงการมานานนะฮะเออ
นะ น็อตใช่ไหม
คุณแม่นอนนี่เขาเป็นคนจัดใช่ไหมคุณแม่จัดประกวดแม็กซิมเอ้ย
แม็กแซม
เออ เจอไหมนะ
มีแต่น็อตน็อตเชียงรายอ่ะ
อุ้ยใครอ่ะ
น็อตช่างภาพ
นั่น
ไหนว่าน็อตแม็กซิม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีว่ะน็อตโตะอย่างเงี้ย
เออ อาหาไปนะ
แกเปลี่ยนหน้าหรือเปล่าวะ
ไม่ได้เปลี่ยนเขาใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับคุณแม่น
เออภาษาอังกฤษหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ N
O N N O R T ป่ะหรือ N O T หรืออะไร
เอออะไรประมาณนี้เดี๋ยวหาแล้วเจอแล้วเดี๋ยวบอก
เอออ่ะนะครับก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
นางงามระดับประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอกันต่อไปนะฮะ
ชื่อโอม
โอมไม่ได้เป็นนางโอมไหน
โอมเพียง
โอมเพียง
เออ
เออไม่ใช่สิไม่เคยเป็นนางงามนะฮะ
ไม่เคยเป็นนางงามนะ
เออนะฮะ
ใครวะ เดี๋ยวนะเอาอ่านข่าวเดี๋ยวหาแม่น็อตก่อน
ไม่ อันนี้จบแล้วของคุณแม่น็อตงาน
มึงอ่านข่าวต่อไปเดี๋ยวแม่หาข่าวแม่น็อตแล้วเดี๋ยวแม่จะโฟนอินแม่น็อต
อ่ะ ได้เลยนะครับเอาละครับเราไปดูคุณแพทณปภาดีกว่าครับประกาศด่วนติดโควิดครับ
ติดจริงนะ
ติดแล้วนะครับเผยแจ้งผู้เกี่ยวข้องนะครับ
เพราะข่าวก่อนบอกไม่ติด
เออหลังจากที่ทราบผลการตรวจก็รีบออกมาบอกให้คนรอบข้างแล้วก็แฟนๆได้รับรู้ทันทีเลยครับสำหรับนักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูลที่มีผลตรวจออกมาว่าเธอติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับโดยคุณแพทณปภานะครับได้มีการโพสต์ข้อความนะครับผ่านทาง ไอ จี บอกว่าแพทติดโควิดนะครับตอนนี้ได้มีการแจ้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วส่วนเลสซิ่งลูกนะฮะไม่ติดนะครับทุกคนจากนั้นเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นทิ้งท้ายว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับ งานนี้ครับเพื่อนพ้องในวงการนะฮะรวมถึงแฟนคลับก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแพทณปภากันอย่างล้นหลามเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณคิมเบอร์รี่นะฮะคุณดีเจบุ๊กโกะคุณเชียร์ที่คำทรคุณจ๊ะจ๋านะฮะก็
ค่ะ
อวยพรให้หายไวๆนั่นเองนะครับเออนะฮะเจอยังละคุณแม่
ยังไม่เจอเลย น๊อต แม็กซิมเนี่ย อ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะคะใครที่แก้ปัญหาใครอยากใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะคะก็ทานได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดที่มาจากพืชผักออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ ใส่มากกว่า สามสิบ ชนิดนะฮะรสชาติอร่อยนะฮะไม่ฝาดไม่ขมคอนะฮะกินได้แค่วันละแก้วถึงแม้จะอร่อยก็ได้วันละแก้ว
อืม อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการนะฮะไปดูดซึมไขมันและก็น้ำตาลเนี่ยออกจากร่างกายของเรานะฮะและก็มีพรีไบโอติกนะคุณผู้ชมนะฮะทำให้ลำไส้ของเราปรับสมดุลใครต้องการลดน้ำหนักมันต้องมีตัวช่วยให้นึกถึงเอลิน่าเอสไฟเบอร์หนึ่งเดือนห้ากิโลแต่ต้องทานอย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งกล่องปกติราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้นะฮะเจ้าของบอกว่าเหลือเพียงหนึ่งกล่องราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตซื้อเอลีน่าเอสไฟเบอร์จำนวนสี่กล่องราคาเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทแถมแก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีกหนึ่งแก้วด้วยนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ ไลน์แอดขึ้นแล้วนะครับโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้าหรือเพจ Facebook เอลีน่าเอสไฟเบอร์เพจบริษัท ไลน์แอดเอลีน่าก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
อ่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ